หาจริตตัวเองไม่เจอ
อืม
ปัญหาคืออะไรปัญหาคือเทรดไม่ได้เราต้องเจอปัญหาก่อนว่าเทรดแบบไหนแล้วแม่งเทรดไม่ได้วะแต่ว่าตอนนี้ฉันเรียนแบบนี้แล้วฉันยังเทรดไม่ได้
อืม
อ่ะเปลี่ยนพอเปลี่ยนมาแต่ว่าเอาไปเรียนเพิ่ม
เออ
วิชา A จบไปแล้วเรียนวิชา B เพิ่ม
หาเรียนอีก
มันยังเทรดไม่ได้อีก
อืม
ไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นนักเรียนไงที่แม่งเรียนหมดเลยท่องยุทธภพเดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้พอไม่ได้พอไม่ได้ยาวพอไม่ได้ยาวปุ๊บโหฮึบฮึบฮึบกลับมามีความตั้งใจใหม่เทรดได้เทรดได้แป๊บนึงเสียอีกสุดท้ายเอาตัวไม่รอด
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการทอล์ก กะเต้ยนะคะเช่นเคยเลยทุกวันจันทร์หนึ่งทุ่มเรามาพบกันแบบนี้นะคะสำหรับหลายๆคนที่เพิ่งเข้ามาเทรดหรือว่าอาจจะเทรดมาสักพักนึงแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าจริตเราเนี่ยเราชอบการเทรดแบบไหนเพราะว่าการเทรดนี้มีหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะเป็นเทรดสั้นเทรดยาวเทรดแบบรายเดือนก็มีบางคนถือเป็นอาทิตย์ก็มีบางคนเป็น swing trade บางคนเป็นโอ้โหสาย scalping อย่างนี้ก็มีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาจารย์เต้ยของเราเนี่ยมีจริตการเทรดหาตัวเองได้ยังไงนะคะ
ต้องย้อนต้องย้อนมาที่ปัญหานั่นแหละว่าปัญหาคืออะไรจริงไหมถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเนี่ยหาจริตตัวเองไม่เจอ
ใช่ใช่ อืม
ปัญหาคืออะไรปัญหาคือเทรดไม่ได้เราต้องเจอปัญหาก่อนว่าเทรดแบบไหนแล้วแม่งเทรดไม่ได้วะ
อืม
ใช่ปะ
ค่ะ
เราต้องรู้ก่อนปัญหาคืออะไรปัญหาอ่ะแต่ว่าตอนนี้ฉันเรียนแบบนี้แล้วฉันยังเทรดไม่ได้
อืม
อ่ะโน้ตไว้
ค่ะ
ต่อให้ฝึกฝนแล้วถ้าเราเข้าใจแล้วมันยังเทรดไม่ได้อีกไม่ใช่ไม่เข้าใจพฤติกรรมเข้าใจไม่ใช่ว่าวิเคราะห์ไม่ได้วิเคราะห์ได้แต่ยังเทรดไม่ได้
อืม อืม
อ่ะเปลี่ยนพอเปลี่ยนมาแต่ว่าเอาไปเรียนเพิ่ม
เออ
วิชา A จบไปแล้วเรียนวิชา B เพิ่ม
หาเรียนอีก
มันยังเทรดไม่ได้อีก
อืม
ใช่ไหมเราไปเรียนเพิ่มอีกวิชา C คิดว่าจะเอามาแบบรู้เยอะขึ้นแล้วก็ช่วยทำให้เทรดได้ใช่ไหม
อืม ค่ะ
มันยังเทรดไม่ได้อีก
อืม
แล้วก็เรียนวิชา D เพิ่ม
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นนักเรียนไงที่แม่งเรียนหมดเลยท่องยุทธภพแต่สุดท้ายอ่ะ
ๆคือเรียนเรียนอย่างเดียว
สุดท้ายเอาตัวไม่รอด
ค่ะ
เทรดไม่ได้
อืม
ใช่ไหมคะอาจจะเทรดได้บ้างในบางช่วงใช่ไหม
ใช่
เพราะอะไรเพราะเดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้พอไม่ได้พอไม่ได้ยาวพอไม่ได้ยาวปุ๊บโอ้โหฮึบฮึบฮึบกลับมามีความตั้งใจใหม่เทรดได้เทรดได้แป๊บนึงเสียอีก
อืม
หลายๆคนเข้าใจว่ามันคือจริตการเทรดแต่จริงๆแล้วอะถ้าพูดตรงๆนะมันไม่ใช่จริตการเทรดนำนะไม่ใช่เรื่องของจริตการเทรด
ค่ะ อ่า
แต่มันคือ mindset
ค่ะ
การเทรดของเรานั่นแหละ
อืม
มันคือ mindset การเทรดของเรา mindset การเทรดของเราที่จะแยกออกมาคืออะไร
ค่ะ
คือวิธีคิดของเราคือเราต้องรู้ตัวตนของตัวเองก่อนว่า
อืม
ไอ้สไตล์ของเราอะมันเหมาะกับการเทรดแบบไหนแล้วเรา happy อะ
ค่ะ
เอาง่ายๆเลยมันไม่ใช่จริตเลยมันคือการหาตัวตนหรือว่าไลฟ์สไตล์
อืม
เข้าใจว่าไลฟ์สไตล์ใช่ไหม
เข้าใจ
ไลฟ์สไตล์ของของคุณอะ
เป็นแบบไหน
เป็นแบบไหนถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่ทำงานหาเช้ากินค่ำบอกเลยว่าทั้งวันอะไปโฟกัสทำมาหากินอะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
จะมาอยู่กับการเทรด
ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ มันก็จะไม่มีความสุข เพราะว่าเรามีออเดอร์เราแบบยังกังวลในเรื่องเงินอยู่เลย
อืม
ถ้าเรากังวลในเรื่องเงิน หมายความว่าเราต้องมานั่งเฝ้าพอร์ต
ค่ะ
ตลอดเวลา มีความสุขไหม ไม่มี
อืม
แล้วก็โดนแท่งเทียนขโมยเวลา
อาแบบที่พี่ดินนาบอกเนาะใช่ๆ
ใช่ไหม ใช่ไหม ความสุขไม่มีแล้วก็แบบโห ทำอะไรก็ไม่ดี
อืม
ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าทำมาหากิน คุณก็ทำมาหากินไปเลยทั้งวันเช้ายันค่ำอ่ะ
ค่ะ
แล้วมาดูว่าว่างตอนไหน มันก็เหมือนกับการหารายได้เสริม การหางานเพิ่ม
อืม ค่ะ
การหาเงินเพิ่ม กระเป๋าที่สอง
ค่ะ
ปกติการหาเงินเพิ่มกระเป๋าที่สองคุณอาจจะไปรับจ็อบทำงานเพิ่มบริษัทอื่นใช่ไหม
ค่ะ
ไปทำสิ่งนั้นเพิ่ม ไปทำสิ่งนี้เพิ่มใช่ป่ะ
อืม
ซึ่งแบบอย่างเมื่อก่อนเราเฮ้ยเราทำงานตรงจ็อบนี้เสร็จปุ๊บเราทำพาร์ทไทม์อีกที่นึงเพิ่ม หลังจากนั้นเพราะว่าเราคิดว่าเฮ้ยเราสามารถทำเพิ่มได้
อืม
แล้วค่อยไปนอน ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เลิกงานสี่ห้าทุ่มเราค่อยไปนอนแล้วกัน เพราะว่าเลิกงานห้าโมงเย็นแล้วไปทำต่อ
อืม
ไอ้ให้คิดแบบนี้ก่อน ให้มี mindset แบบนี้ก่อน มันเหมือนกับการหาเงินเพิ่มก่อน
อา
มันจะมี stage ของเราที่เราต้องการที่จะเข้ามาเทรดเพื่อหารายได้เสริม หรือหารายได้เพิ่มใช่ไหม
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยไลฟ์ไลฟ์สไตล์ของเราอะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
เป็นแบบไหน อืม
ถ้าเป็นแบบนั้นอะเราก็ต้องดูว่า อ๋อ ฉันมีเวลาในการเทรดอะเป็นช่วงค่ำประมาณนี้นะ เป็น เป็นการเปิดหน้าร้านของฉัน หรือว่าเป็นการที่ฉันเอ่อมาทำงานเพื่อ
มาดูแลธุรกิจนี้อา
ดูแลธุรกิจใช่หารายได้เพิ่ม
ค่ะ
ถ้าเรามี mindset แบบนั้นก่อน
อืม
เข้าใจใช่ไหม มี mindset ว่า อ๋อ อันนี้มันคือการทำงานเสริม การทำงานเพิ่มเพื่อให้ได้รับเงินเพิ่มนะ
ค่ะ
เป็นการเอ่อฝึกฝนเรื่องนี้ให้เราแบบเทรดได้หรือเก่งได้อะไรก็คือวางไว้ตอนเย็น
ค่ะ
เพื่อให้เราเห็นว่าเนี่ยมันเป็นเส้นทางหรือว่าแนวทางที่ทำให้เราได้เงินเพิ่ม
อืม
ถ้าเรามี mindset อย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บยังไงต่อคะ อ่าแน่นอนว่าการจัดสรรเวลาเรียนอะไรก็แล้วแต่ก่อนที่เราจะเริ่มต้นเทรดก็คือต้องเป็นช่วงเย็นทั้งหมดเลย เพื่อทำให้เรามีความเชี่ยวชาญหรือว่ามีความรู้
ค่ะ
ในการทำเงินเพิ่มได้ แน่นอนถ้าแวมไปทำงานอีกไปทำงานเสริมบริษัทใดบริษัทหนึ่งเรายังไม่เก่งไม่เชี่ยวชาญสิ่งที่จะเกิดขึ้นเขาต้องให้คุณฝึกงานก่อนใช่ไหม
ถูกต้อง
ฝึกปุ๊บทำเป็นปั๊บเขาถึงปล่อยคุณใช่ไหม
ใช่
เหมือนกันคุณก็ต้องมีล็อกเวลาว่าเฮ้ยในหนึ่งเดือนแรกสองเดือนแรกฉันจะต้องฝึกฝนงานนี้ให้เข้าใจนะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นฉันจะทำงานนี้
อา
สามชั่วโมงก่อนนอนอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้คือมองให้เห็นก่อนว่าจริตมันต้องแยกออกไปอะมองหาไลฟ์สไตล์ให้ได้ก่อน
อืม
พอเรามีเวลาเท่านี้เราถึงค่อยไปดูว่าไอ้กลยุทธ์หรือการเทรดแบบไหน
ค่ะ
ที่มันจะเหมาะกับการที่ทำให้เราอะวางแผนเทรดแบบนี้ได้
อา สิ
ใช่ไหม
นึกออก
เออซึ่งทีนี้ไอ้การเทรดแบบเนี้ยสามชั่วโมงก่อนนอนสมมตินะหลังเลิกงานตอนเย็นถ้าเราจะเทรดอะเราก็ต้องมาดูว่าเราชอบที่จะเฝ้ากราฟไหมวิเคราะห์เสร็จจบตั้งออเดอร์แล้วไป
อืม อืม
หรือชอบดูมัน
ค่ะ
อันนั้นแหละจุดที่จะต้องมาเลือกแล้วว่าอะไรที่มันใช่
อา โอเค
เนอะใช่ไหม
นึกออกค่ะ
อ่ายกตัวอย่างเช่นพี่แบม
ค่ะ
ชอบมองกราฟชอบดู
ค่ะ
นั่งดูไปเรื่อยๆวิเคราะห์ไปเรื่อยๆวางไม้เทรดนั่งนั่งดูพฤติกรรม
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราชอบดูเราก็ต้องไปดูว่าเทคนิคไหนกลยุทธ์ไหนมันเหมาะ
ค่ะ
กับการที่ทำให้เราสามารถเทรดได้ในขณะที่เรา
ดูไปด้วยอืม
ดูแบบนั้น มันเหมือนกับการเล่นเกม
ค่ะ
เล่นเกมต้องโฟกัสไหม
โฟกัส
โฟกัสตลอดใช่ปะเวลาเราเทรดเหมือนเล่นเกม คุณต้องโฟกัสตลอด คุณต้องวางแผน
อืม
คุณต้องดู ทีดีทางเลยดูแบบว่าเอ้ยตอนนี้พฤติกรรมมันเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วคุณจะเข้าออเดอร์ตรงไหนใช่ไหม
ใช่
คุณต้องมี mindset ของการเล่นเกม ถ้าคุณจะดูจอตลอด
อืม คือไม่ใช่ดูด้วยความแบบหมกมุ่นหรืออะไรแต่ต้องดูด้วยความสนุก enjoy ค่ะ
no ถูกต้อง ใช่ ถ้าเหมือนเล่นเกม เวลาเล่นเกม คุณสนุกไหม
สนุก
สนุก ใช่ไหม
อืม
เข้า flow state ก็คือเพราะว่าเราสนุกใช่ไหม เวลาเล่นเกม ดังนั้นน่ะ ถ้าเราจะเทรดเหมือนเล่นเกม นั่นแหละ เราถึงดู แต่ถ้าเราไม่ ฉันไม่ไม่ใช่แบบสายเล่นเกม
อืม
ฉันไม่ใช่แบบนั้น ก็วิเคราะห์ วางแผน หาจุดวางออเดอร์ที่ดีๆ
อืม
เจอจุดเข้าจุดวางออเดอร์ที่สวยๆก็วาง ถ้าไม่เจอก็ปิดจอนอนซะ
ค่ะ
เพราะวันนี้ก็เหมือนกับว่า อ่ะ วันนี้ ปิดร้านนอนพักผ่อน แต่ถ้าเจอก็วางออเดอร์ money management ดีๆ แล้วก็วางไม้ซะ
อืม
แล้วก็เป็นไงฮะ ไปทำอย่างอื่น
เข้าใจ
จริงๆแล้วปัญหาหาไลฟ์สไตล์หาช่วงเวลาที่เราสะดวกให้ได้ก่อน บางคนอาจจะเป็นเช้า บางคนอาจจะเป็นกลางวัน เป็นบ่าย แล้วแต่เลย แต่นี่ยกตัวอย่างแค่หนึ่งเคส ก็คือว่าว่างตอนช่วงค่ำหลังเลิกงานตอนเย็น ใช่ไหมคะ คือให้เรามีโฟกัสอะ ถ้าสมมติว่า คุณชอบดูแบบชอบเทรดสั้นๆ
ค่ะ
ชอบเทรด scalping แล้วคุณบอกเฮ้ยแอบเทรดตอนช่วงแบบพักงานแอบเทรดตอนเทรดอะไรแอบเทรดตอนทำงานอะไรเงี้ย
อืม
โฟกัสไม่ได้
อืม
โฟกัสไม่ได้แน่นอน ต่อให้คุณเทรด
ค่ะ
scalping
อืม
ผลลัพธ์ของคุณจะดีบ้างไม่ดีบ้างจะเสียบ้างจะได้บ้าง
อืม
เพราะอะไร เพราะว่าโฟกัสในช่วงนั้นอะ vibration ของคุณอะมันเป็น vibration หรือการโฟกัสที่อยู่ในช่วงเวลาทำงานอื่น
อืม
มันจะทำให้ผลลัพธ์ที่เวลาเรามาเทรดอะในช่วงเวลานั้นผลลัพธ์ไม่ได้ออกมาดี
ค่ะ อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบสังเกตดูแก๊งชุดนอนไม่ได้นอนอะ
ใช่แก๊งสเกล
แก๊ง scalping ใช่ไหมห้อง scalping ห้อง scalping นี่คือจะนอนแล้ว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 โอ้โหเห็นห้าทุ่มแม่งยังไม่นอนกันเลย
สักพักโชว์ไม้อีกแล้ว
บางคนบอกจะนอนตั้งแต่กี่โมงจะนอนตั้งแต่สามทุ่มเพราะว่าวันนี้กำไรแล้ววันนี้บวกยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม้สวยอีกแล้ว อ่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ววันนี้เข้าเทรดไปสิบห้าไม้แล้วบางคนอย่างเงี้ย
ค่ะ
จะนอนแล้วนะสี่ทุ่ม จะนอนแล้วนะไม้นี้มาสุดท้ายจริงๆ ห้าทุ่ม
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วโชว์ไม้กันตลอด
อืม อืม
อันนั้นคือเห็นไหมว่าคือการที่หลุดเข้าไปอยู่ใน flow state ที่มันเทรดเหมือนเล่นเกม scalping สนุกใช่ไหมคะเจอภาพก็เทรดเจอภาพก็เทรดคือสนุกแล้วมันก็เทรดไปเรื่อยๆผลลัพธ์ก็เลยออกมาดี
สนุกเนาะอืม ค่ะ อ่า
ใช่ไหม
โอเค
อ่าประมาณนั้น
โหจะบอกเลยว่าแค่ชุดเดียวอาจารย์เต้ยตอบคำถามเกือบครบแล้วที่ list มานะคะขอสรุปนิดนึงแล้วกันก็คือก่อนที่เราจะหาจริตการเทรดตัวเองเนี่ยว่าเป็นยังไงให้เรามองไลฟ์สไตล์ของเราก่อนว่าชีวิตประจำวันเนี่ยหรือหน้าที่การงานบางคนต้องเลี้ยงลูกด้วยอะไรเงี้ยเรามีช่วงเวลาไหนบ้างที่เราสะดวกในการที่จะมาดูดูกราฟหรือมาเรียน
ใช่ อืม ใช่ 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 ใช่
มามาฝึกเทรด
ใช่
ใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นอ่ะก็ต้องดูว่าอ่ะบางคนอาจจะว่างช่วงกลางคืนอย่างที่อาจารย์เต้ยบอกบางคนอาจจะว่างช่วงเช้ามืดเลยสมมติอาจจะไปไปตลาดเอเชียเลยอะไรอย่างนี้เนาะตลาดจีนอะไรเงี้ยว่างช่วงเช้าก็ต้องดูว่าช่วงที่เราว่างเนี่ยแล้วตัวเราเนี่ยชอบการเฝ้ากราฟหรือแค่
อืม อืม ใช่
วางแผนแล้วไปใช้ชีวิต
อืม
pending แล้วไปใช้ชีวิต
ใช่
ซึ่งมีนักเรียนหลายๆคนก็เป็นนะคะ ก็คือตอนเช้าวางแผนแล้วตั้งไม้ไว้เต็มเลย
อืม
แล้วก็ pending แล้วก็ไปใช้ชีวิต
ใช่เพราะบางคนแบบเรียนกลยุทธ์ที่เป็นเทคนิคที่ควรจะ
เนาะ
pending แล้วไปใช้ชีวิตแต่กลายว่ามานั่งเฝ้ากราฟ
อืม สลับกัน
มานั่งเฝ้ากราฟแล้วก็แบบ
เออ
มีแล้วแล้วกลยุทธ์หรือเทคนิคที่เรียนอ่ะมันเป็น pending order ไง
ใช่
แต่มานั่งเฝ้าอ่ะแล้วมันจะไปได้อะไร
เออ แล้วบางทีเฝ้าแล้วไปใหญ่ไปโตด้วยนะพอเฝ้าแล้ว มันก็ลงมาติดไม้แต่อาจจะอ่ะลื่นลงไปหน่อย
เออ ใช่
แบบใจไม่ดีอีกไปเครียดไปใส่ valuation ไม่ดีอีก
ใช่ ใช่ ใช่มันก็เลยทำให้ผลลัพธ์ออกมาไม่ดี
อ่า
เพราะว่าเราก็คือชุดความเข้าใจไหมชุดความรู้ว่ามันมีสำหรับการ
ค่ะ
pending แล้วไปใช้ชีวิต
อืม อืม
แต่คุณมานั่งเฝ้า
ใช
มันก็เลยร่วน
อา
ระบบมันรวนมันรวนเพราะใครมันรวนเพ่ราะคุณเอง
โอ้
นะ
อันนี้จริงเลยนะคะการนี้ก็คือเป็นเรื่องที่แบบอาจารย์เต้ยแบบจริงๆสรุปมาเกือบครบแหละ
เออ อืม ครับ
อ่ะทีนี้ถามอาจารย์เต้ยหน่อยแล้วตอนนั้นอ่ะอาจารย์เต้ยเช็คยังไงว่าแบบเทคนิคไหนเหมาะกับเหมาะกับอาจารย์เต้ย แบบเจอแล้วอันนี้ใช่อืม
ตามเทรนอยู่แล้ว เพราะว่าที่เคยเล่าให้ฟังว่าตอนที่ตอนที่เข้าตลาดเทรดแรกๆใช่ไหมเรียนทุกอย่างเลย
ค่ะ อืม
ไปเรียนไปเรียนมาหมดเลยแต่สุดท้ายมันเป็นเหมือนแบบไปเรียนเรื่องนี้มาแล้วก็เทรดไม่ได้ไปเรียนเรื่องนี้มาก็เทรดไม่ได้เรียนคือเรียนมาเยอะมากใช่ไหมจนสุดท้ายเราไปได้ยินคำหนึ่งมาว่าบอกเฮ้ยแบบเทรนเนี่ยเป็นเพื่อนของเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็เออเราต้องเป็นเพื่อนกับเทรนเราต้องเป็นเพื่อนกับเทรนเทรนต้องเป็นเพื่อนกับเรา
ค่ะ
คืออะไรวะ ก็แบบไปศึกษาไปแบบเปิดหาอ่านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ไปเจอของฝรั่งเขาบอกว่า
อ่า
โอกาสการชนะอย่างผลประกอบการของของฝรั่งเงี้ยคือเขาบอกว่าการเทรดตามเทรนอะ ไปกับเทรนอย่างเงี้ยผลกำไร อัตราการชนะสูง
อืม
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการที่ทำให้เราอะไปเรียน Elliott Wave
อ๋อ
เพราะว่าอยากจะรู้ว่า
ค่ะ
เอ่อ wave ไหนมึงพากูขึ้นกูเกาะมึงเลยคือแบบโหว่าบอกเลยว่าถ้าถ้าเกิดว่าเห็น Elliott Wave นะคือบอกเลยว่าเริ่มต้นตั้งลำขึ้นสองเมื่อไหร่มีกูเมื่อนั้นแหละ
อืม อ่า
นะบางทีกูขึ้นขึ้นสองปุ๊บมันไม่สองว่ะมันลง
พร้อมเลย มัน collective เนาะ
มันไม่ไป <laughs> คือเมื่อแบบไปเรียน
<laughs>
Elliott Wave แล้วเพื่อที่จะ
อืม
หาจุดเข้าที่ทำให้เราอ่ะกระโดดขึ้นตั้งแต่ต้นเทรนให้ได้
อ่าค่ะ
ใช่ไหมมันก็จะมีนะที่แบบขึ้นปุ๊บเป็นต้นเทรนแล้วไป run ยาว
ไปละยาว
ก็บวกเยอะก็กำไรเยอะแต่ก็บ่อยครั้งเหมือนกันที่ขึ้นต้นเทรนปุ๊บคิดว่ามันต้นแล้วมันยังลงได้อีกมันไม่ต้นสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช่ไหมแล้วก็เรียน Elliott Wave ใช่ไหมเรียนเรียนเรียน เรียนแบบเยอะมากอะ ซึ่งสุดท้ายแล้วอะยอมแพ้
ค่ะ
ยอมแพ้เพราะว่า มันเหมือนกับเรามัน เรียน Elliott Wave แล้ว เราเราบอกว่าเราจะเทรดตามเทรนใช่ไหม
ค่ะ
แต่สุดท้ายอะบางทีอะ mindset เราอะมันมันยังไม่พร้อมสำหรับการเรียน Elliott Wave ในในตอนเริ่มเป็นอาชีพเทรดเดอร์ ในตอนนั้น
อืมค่ะ
ใช่ทีเนี้ย ก็เปลี่ยนใหม่เฮ้ย เราแพ้อีตรงจุดกลับตัวเนี่ยเหมือนกับว่าวิเคราะห์มาปุ๊บเฮ้ยฉันต้องขึ้นตั้งแต่ต้นเทรนใช่ไหม
อืม
แล้วมันแพ้เริ่มบ่อย มันเริ่ม มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง แน่ๆเลยที่ถ้าเรารู้ แล้วเราเข้าตรงจุดนี้ได้
ค่ะ
ทำให้เรา ชนะมากขึ้น ก็ไปเรียน harmonic
โอ้โห
เพราะว่า
นี่ อาจารย์เต้ยเคยเรียนมาหมดแล้วจริง
<laughs> ก็ Elliott Wave เสร็จปุ๊บก็โครงสร้างเนาะเราก็ไปเรียน harmonic ต่อ
ๆต่อวนอีกเลย
ไปเรียน harmonic เสร็จปุ๊บ รู้ไหมว่าได้ harmonic มาก็คือทำให้เราแบบเข้าจุดกลับตัว harmonic มันแบบเข้าชอบเข้าจุดกลับตัวใช่ไหม D point อย่างเงี้ย
อ่า
D point มา
ตัวอืมค่ะ
ขึ้นเลยจ้าขึ้นรถปุ๊บแล้วก็ไปจ้าขึ้นปุ๊บไปขึ้นปุ๊บไป
หมายถึงขึ้นจะลง
ขึ้นแบบบางทีมันเป็นจุดเปลี่ยนเทรนด์ก็ติดปัญหาเดิมเหมือนกันพอขึ้นปุ๊บ
อ๋อ
แม่งไม่เปลี่ยนเว้ย
อืม
ก็ต้องรอให้มันแบบเปลี่ยนไปสักพักนึงแล้วขึ้นถึงรอด
อืม
คือเหมือนก็ต้องไปขึ้นตอนช่วงแบบเอ้ยแม่ง ยกขึ้นสองไปไปสามจริงๆอะไรเงี้ยไปเข้าจังหวะสามสามกลางทางแล้วก็ย่อมาเข้าสี่ไปห้ากูรอดคือแบบต้องนั่งรอสี่ไปห้าตลอดหรือว่าชีวิตกูเนี่ย นึกออกใช่ไหม
นึกออก
ตอนนั้นก็คือแบบเฮ้ย ถ้ามานั่งรอแบบสี่ไปห้าตลอด อย่างนี้คือรวยเช้าอ่ะ
ไม่ทันกินใช่ไหม
ไม่ทันกินเพราะว่าเรามีอาชีพเดียวเราไม่มีอาชีพอื่นไงตอนนั้นอ่ะใช่ไหมคือทิ้งทุกอย่างละ
ค่ะ ค่ะ
แต่แล้วทีเนี้ย ก็ มานั่งคิดแล้วเฮ้ยเทคนิคการเทรดอ่ะมันมีแค่นี้หรอ แล้วตอนนั้น Elliott Wave เทรดเสีย harmonic เทรดเสีย
อืม
เลิก ทิ้งทุกอย่างเลยแล้วก็ back to basic
ค่ะ
คือก็มานั่งมองว่าเราจะเทรดยังไงที่ ไม่ต้องดู Elliott Wave แล้วก็ไม่ต้องดู harmonic
อืม ค่ะ
แล้วเราเทรดได้
ค่ะ
นะมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของคอร์ส บี ที เอส ที่ช่วงนั้นก็คือแพ้เยอะยับเยินเลยหนักมากด้วยเติมเงินแบบเป็นล้านก็เสีย
อืม อืม
นะนึกออกใช่ไหมเพราะว่าเทรดไม่เส้นของการเทรด Elliott Wave ตอนนั้นอาจารย์เขาก็สอนมาว่าจริงๆ Elliott Wave เนี่ยถ้านับ wave ถูกไม่ต้องมี เอส แอล
โห อ๋อเหรอคะ
จริงเมื่อก่อนไปดูเลยพวกคนที่บอกว่าเทรดเก่งๆสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีใครพาวาง
ว้าว
เอส แอลปัจจุบันยังเจอเยอะ
อ๋อคือเขามั่นใจว่ามันจะไป
ปัจจุบันยังเจอเยอะนะคนที่เทรดไม่มี เอส แอล แล้วยังสอนไม่ต้องมี เอส แอล
อืม
เพราะว่าให้ run ตาม
ค่ะ
ซึ่งเราก็แบบโหหัวชนฝาเลยว่าถ้าที่ไหนสอนไม่ให้มี เอส แอล เนี่ยมึงหยุดตามเดี๋ยวนี้เลยเพราะนั่นคือหายนะของชีวิตเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตามคนที่เทรดไม่มี เอส แอล
เพราะว่าอาจารย์เต้ยลองมาหมดแล้ว
ลองทุกอย่างแล้วนี่อยู่ในตลาดการเทรดมาสิบเอ็ดปี ถึงได้บอกคนเมื่อกี้ไงถ้าเกิดว่าอยู่มาแล้วสิบปีมานั่งคุยกันเพราะชอบมากคนมีประสบการณ์คือเข้าใจใช่ไหมว่าคนอยู่มานานเขาจะรู้หมด
อืม อืม
ทีเนี้ย ก็มาพัฒนาระบบโดยการที่เฮ้ย back to basic back to basic แล้วก็มาเทรดแบบเฮ้ยแบบไหนกูสบายใจว่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยอ่าเรียบเรียงทุกอย่างออกมา อย่างที่บอกว่ามีเรื่องของเทรนด์ถ้าเรื่องของเทรนด์เนี่ยเฮ้ยถ้าฉันแบบเป็นคนที่ไม่ต้องรู้ Elliott Wave ฉันอ่านเทรนด์แบบเนี้ยอ่านยังไง
อืม
ให้ตัวเองเทรดได้
ค่ะ
เฮ้ยแล้วดูแนวรับแนวต้านเทรดแบบไหนแนวรับแนวต้านแม่งเยอะมากเลยไปเรียนมาเขาแม่งเขาสอนทุกจุดที่เด้ง
อืม
โอ้โหทุกจุดที่เด้งทุกทุกที่ย่อแบบโคตรเยอะเลยแล้วเทรดตรงไหนวะตรงไหนเทรดได้จนแบบมานั่งดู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 จนได้ผ่าตาสองข้างอะจำได้ใช่ไหม
อืม โอ้โหสุดยอด
ทุกคนรู้ไหมว่าเทรดจนผ่าตาสองข้างเลยนะ เพราะตาตากระจกตาเสีย ใช่ต้องได้ผ่าตา แล้วก็ คือมันจริงจังมากตอนนั้นใช่ไหมคะแล้วก็ทีเนี้ย
ค่ะ
เรา ได้เทคนิคกลยุทธ์เป็นคอร์ส บี ที เอส ออกมา ผ่านการ back test
ค่ะ
ผ่านการ forward test แล้วก็มีผลลัพธ์การเทรดจากคอร์สนั้น แล้วคราวนี้ ก็สบายใจละ แล้วก็ยังรู้สึกว่า เฮ้ย มันจบงาน มัน ที พี เสร็จปุ๊บ เราเก็บเป้าเท่านี้ แล้วหลังจากนั้นมันยังไปอีก ซึ่งเรามีชุดความรู้ของ Elliott Wave อยู่แล้วใช่ไหมเรารู้ว่า เฮ้ย มันไปได้อีก ไปได้อีก ไปได้อีก แล้วเทรนอะไปได้อีกเยอะ แต่ทำไมเราถึงไม่ได้เก็บตามเทรนทำไมเรา let profit run ไม่ได้
อืม อืม
รู้จักคำว่า let profit run เนาะ ก็คือแบบ
ค่ะ
run ตามไปเรื่อยๆ run ตามเทรนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เราก็เลยมาคิดค้นว่าแบบเฮ้ย ถ้าเราจะเข้าเทรนเนี่ยต้นเทรนแล้ว let profit run ได้เราต้องรู้อะไรบ้าง แน่นอนว่าจะต้องไปหาเรียนเพิ่มไหม ไม่ไม่รู้จะเรียนแน่ๆแล้วเพราะเรียนมาหมดแล้ว
อืม
แค่มาดูว่าเอ้ยฉันมีองค์ความรู้อะไรบ้างในตอนนั้น แล้วก็เลยมาเจอเอ่อ ลักษณะการใช้ hidden divergence ซึ่งออกเป็นคอร์ส super hidden divergence เนื่องจากว่ามันเป็นจริตการเทรดที่มาจากสมองของเรา
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่ official เนื้อหาใน official มีแค่ hidden ธรรมดา
ธรรมดา
แต่ที่ทุกคนได้เรียนจาก Bravo อ่ะ มันมาจากมันสมองเรา มีลิขสิทธิ์ทางปัญญานะคะ
อืม
จดลิขสิทธิ์ทุกตัวทุกท่าทุกรูปแบบนะคะ แล้วก็ถ้าใครใช้ซ้ำคือความผิด
แปลว่าถ้าไปเจอใครสอนแบบฮิตที่มันเป็นฮิตเฉพาะในคอร์สของเราเนี่ย
ถูกต้องที่ออกมาก็คืออันนี้ต้องต้องระวังเพราะว่ามีลิขสิทธิ์ที่เอ่อมีการจดนะ
อ่า
แล้วก็ นั่นแหละก็คือได้ตรงชุดนั้นมา แล้วก็
ค่ะ
อันนั้นอ่ะเป็นตั้งแต่ตอนที่ออกคอร์ส Hidden ได้ เทรดตามเทรนด์ ปังมาก แล้วก็ด้วยด้วยคอร์สนี้แหละที่ทำให้พอร์ตเติบโตแบบทะลุร้อยล้าน
จำได้ว่า ร้อยล้านแรก
ใช่ร้อยล้านแรกจาก Hidden Divergence เพราะว่า run trend ก็เลยแบบประกาศเป็นการประกาศคอร์สนี้ในวันนั้น
คอร์สนี้มันปังจริง
ว่า ใช่แล้วคือไม่ไม่เคยสอนนะ ไม่เคยสอนใครด้วย
ไม่สอนใครด้วย
ไม่สอนใครจนแบบถึงร้อยล้านถึงถึงสอนคอร์ส Super Hidden ใช่
ว้า ว
อันนี้จะแชร์ให้ฟังว่าที่มาของแต่ละคอร์สนั่นแหละเนาะก็คือไอ้ บี ที เอส บี ที เอส คอร์สแรกเนี่ยคือเป็นแบบ pending สบายๆชิวๆ
ค่ะ
แล้วก็มาเจอ Hidden ก็เป็นจริตของการที่เราเทรดปล่อยไม้ไว้ แล้วก็ run ปล่อยไปเลยอะ ปล่อยไปเลยจนกว่าจะมีรูปแบบของการสิ้นสุดเทรนด์ถ้ามีรูปแบบของการสิ้นสุดเทรนด์เมื่อไหร่เราออกเมื่อนั้น
อืม
ทุกคนก็เลยจะเห็นว่าทำไมอาจารย์เต้ยถึงมีไม้ buy ทองอะไรตั้งแต่ข้างล่างแบบสุดตลอดสุดทางตลอด
แล้วเติมเรื่อยๆเติมเรื่อยๆ
เติมตลอดทางทำไมถึงมีออเดอร์สุดทางตลอดเพราะว่าเทรดด้วยรูปแบบนี้
อืม
ตลอด
ค่ะ
ใช่แล้วก็มามาสอนพฤติกรรมทองต่อก็คือทุกอย่างเป็น pending order หมด บี ที เอส Hidden หรือว่าทองเป็น pending order ทั้งหมดเลย
ใช่ใช่
นะทุกคนจะเห็นอย่างเมื่อกี้ที่เราส่ง buy limit ใช่ไหมก็เป็น pending order เหมือนกันทำให้เราอ่ะเนี่ยนั่งคุยกันได้ชิวๆในขณะที่เรามีออเดอร์อยู่ก็คือปล่อยชิลเลย
เป็น pending อืมแล้วก็ปล่อยปล่อย
ใช่อยากให้ทุกคนอ่ะมีไลฟ์สไตล์แบบนี้ไลฟ์สไตล์ที่แบบเฮ้ยวางแผนทิ้งไว้แล้วเราก็ไปใช้ชีวิตซะไปพัฒนาตัวเองด้านอื่นไปทำอย่างอื่นไปใช้ชีวิตเข้าใจว่าใช้ชีวิตไหม
ถูกต้อง ใช่
คือเราแบบต้องตื่นมาเพื่อใช้ชีวิตอะไม่ใช่ตื่นมาเพื่อแบบเฮ้ยเอาเวลามา
อยู่กับจอเนาะ
อยู่กับจอแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้เกิดประโยชน์กับชีวิตเลย
ค่ะ
นึกออกไหมคะ แล้วก็จริงๆไม่ใช่คนเทรดสั้น
อืม
ถ้าพูดถึงจริตไม่ใช่คนเทรดสั้นไม่ใช่คนชอบเฝ้าจอ
อืม
พอเฝ้าจนตาเสียมาแล้วแล้วนี่กำลังจะไปทำอีกรอบนึงนี่หมอไม่ทำให้แล้วเพราะว่ากระจกตาบาง
มันบาง
ใช่ ซึ่ง จดจ่อมากตั้งใจมากกับการออกคอร์ส scalping คอร์สสับปลายไส้เพราะว่าเป็นคนไม่เทรดสั้นเพราะว่าไม่ชอบเฝ้าจอแต่ก็นักเรียนหลายๆคนบอกว่าอาจารย์ อยากอยู่กับกราฟไม่นานแต่ทำเงินได้ แล้วก็ไลฟ์สไตล์คือทำงานมากลับถึงบ้านก็บางทีสองสามทุ่มแล้วแล้วมันเหนื่อยมากอยากจะนอน
เก็บสั้น
อยากเทรดสั้นๆมีไหมจริงๆไม่ใช่คนที่สามารถเทรดแบบนั้นได้เลยแต่ก็เห็นก็ลองโหวตดูแล้วก็มีคนอยากเทรดสั้นเยอะมากพอลองโหวตดูนักเรียนแบบเยอะมากจริงๆที่เอ้ยไม่
อันนี้จริง
ไม่สะดวกที่จะแบบ เทรดปกติแบบชาวบ้านเขาอยากอยากจะเฝ้าเพราะว่ามั่นใจเวลาที่ได้เห็นตัวเองได้เก็บกำไร
อ่าอยากจะจบงานไวๆ
อยากจบงานไวอะไรเงี้ย
แล้วก็ ปล่อยไปเลย
ก็เลยใช้เวลา แปดเดือน ในการโฟกัส เฝ้าดูพฤติกรรมกราฟทั้ง backtest ทั้งเทรดจริง forward test ควบคู่กันไปใช้เวลาแปดเดือน ในการทำสับปลายไส้ก่อนแล้วก็ต่อ scalping อีกแปดเดือนทั้งหมดสิบหกเดือน ในการออกทั้งสองคอร์ส
อืม
การตัดสินใจรวมทั้งสองคอร์สก็คือสิบหกเดือน แล้วที่เป็นคอร์สที่แบบตอนนี้คือแบบโอ้โหแก๊งเทรดสั้นคือปังสุดปังมาก
เอาวันมาก
ใช่ก็คือถามว่า นักเรียนจะเห็นว่าเอ้ยทำไมอาจารย์เต้ยออกคอร์สเสร็จแล้วอาจารย์เต้ยหายไปเลยไม่ค่อยได้พูดคุยเพราะอย่างที่บอกว่าไม่ใช่จริต ถ้าเป็นจริตการเทรดนะของเต้ยคือจะชอบ pending order แล้วใช้ชีวิตจะเทรดพฤติกรรมทองเป็นหลักเทรด super hidden เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ชีวิตอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยได้มานั่งแบบเฝ้าคอย
ค่ะ
confirm จะไม่ใช่สายเทรดสั้นถ้าถ้าถามว่าอาจารย์เต้ยเทรดแบบไหนแล้วก็อันนี้คือข้อสรุป
อ่า
ใช่แต่ว่าการที่ออกคอร์ส scalping หรือสับปลายไส้พวกเทรดสั้นก็คือทำเพื่อนักเรียนมากกว่าใช่
บอกเลยว่า จากที่ฟังอาจารย์เต้ยมาจะบอกว่ากว่าการที่คอร์สคอร์สหนึ่งจะออกมาเนี่ยอาจารย์เต้ยต้องแลกไปกับทั้ง กระจกตาสองข้างแล้วก็เวลาเนาะแล้วก็ความรู้ที่ไปเรียนจากหลายๆที่
ใช่ ก็ก็ก็ผ่าผ่าตามาเนี่ยสิบปีก็คือปีห้าเจ็ด
ค่ะ อืม อืม
ปีนี้ปีหกเจ็ดก็คือครบสิบปีพอดีหมอบอกว่าใช้สายตาคุ้มมาก
ค่ะ
สิบปีพอดี ใช่
ยอดนะคะ
ประมาณนั้น
นั่นแหละแล้วกว่าจะได้มาตรงเนี้ยซึ่งของอาจารย์เต้ยอาจารย์เต้ยเจอจริตการเทรดของตัวเองโดยตัวเอง
อืม อืม
คือตอนนั้นคอร์สที่มีอยู่อ่ะมันไม่ตอบโจทย์ว่าจะ Elliott Wave หรือ
อืม
Harmonic
ใช่
นะอาจารย์เต้ยลองแล้วมันไม่ตอบโจทย์ก็กลายเป็นว่ารวบรวมองค์ความรู้ทุกอย่างมาแล้วก็มาเป็นจริตด้วยด้วยคอร์สที่ตัวเองคิดเองไม่ว่าจะเป็นบี
ใช่ ใช่ อืม
ที เอส Super Hidden ทองแล้วก็อื่นๆเนาะหรือเทรดสั้นนะคะแต่อันเนี้ยจะบอกเลยว่าทุกคนฟังแล้วเนี่ยจริงๆของ
ใช่
Bravo เนี่ยมีครบให้หมดแล้ว
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นการ pending
อืม
ถือยาวเนาะการ run trend นะคะ Elliott Wave Harmonic ก็มีแล้วก็รวมถึงการเทรดสั้นสำหรับคนที่ชอบจบงานไว
อืม
ฉะนั้นเนี่ยจริงๆเรามีจริตรองรับให้ทุกคนหมดแล้ว อยู่ที่ว่า
ถูกต้อง
หนึ่งก็คือกลับไปดูไลฟ์สไตล์ที่อาจารย์เต้ยบอกว่าเราไลฟ์สไตล์แบบไหนชอบ
ค่ะ
pending หรือชอบ เฝ้าเฝ้าจอแบบสั้นๆนะคะฉะนั้นน่ะลองเลือกจากจุดนี้แล้วก็มันมีแบบเขาเรียกอะไรคอร์สแบบที่ทุกที่อาจารย์เต้ยอ่ะคือทำให้อย่างสำเร็จรูปแล้วอ่ะเราแค่เลือกให้มันตรงกับเรา
ใช่ ใช่
นะคะก็บอกเลยว่าโอ้โหอันนี้ดีมากๆนะคะต้องขอบคุณอาจารย์เต้ยมากที่แชร์ในเรื่องนี้ด้วยแล้วก็
ค่ะ
สุดท้ายแล้วขอให้อาจารย์เต้ยฝากนิดนึงสำหรับมือใหม่ที่อาจจะยังรู้สึกว่าแบบ หาจริตตัวเองไม่เจอเลยจารย์แบบลองอันนู้นแล้วก็แพ้นี่เรียนไปเรื่อยเป็นนักเรียนอยู่ตอนเนี้ยฝากให้นิดนึงค่ะว่า
อืม ถ้าใครบอกว่าหาจริตตัวเองไม่เจออันดับแรกคือต้องรู้ก่อนว่าเราอะสามารถจัดสรรเวลาในการเรียนรู้หรือว่าในช่วงเวลาที่จะเทรดเนี่ย เป็นช่วงไหนได้บ้าง
ค่ะ
เพื่อที่มาวางแผนเทรดใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องรู้ว่า แบบไหนเรามีความสุข
อืม
เช่นบางคนสนุกชอบเฝ้าจอมีความสุขเวลาที่แบบได้ดูได้เทรดได้เทรดมัน enjoy
ค่ะ
อันนั้นหมายความว่าถ้าคุณชอบแบบนั้นคุณมีความสุขกับช่วงนั้นคุณไม่ได้เครียดแบบมานั่งกดดันนั่งดูไม่ได้เครียดอะไรเงี้ยหมายความว่าจริตจริตของคุณอะชอบเฝ้าจอก็เหมาะกับการเทรดสั้นแบบจบงานไวมากกว่า
ค่ะ อ่าค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งจะไม่ใช่แบบการมานั่ง pending order อะไรละ
ใช่
ต่อให้เมื่อกี้เราบอกว่า buy limit ทองนะถ้าเป็นสายเทรดสั้นจะไม่วางไม้ buy limit
ก็คือจะนั่ง
จะนั่งรอมอนิเตอร์เลยพอมาถึงปุ๊บเขาจะกดกดมือคือ
มอนิเตอร์ คือเผลอกด
buy now
กด buy ไปแล้วด้วยเมื่อกี้
ใช่เขาจะมีสัญญาณสัญญาณของเขามันจะบอกว่า
ใช่มีสัญญาณเข้า
เข้าได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
ใช่ซึ่ง ถ้าเป็นแบบนั้นก็คือให้รู้ไว้เลยว่าเอ้ยเราอะสายเทรดสั้นเราชอบเฝ้าจอแล้วเราอะ enjoy กับการเฝ้าจอมากกว่ามากกว่าการวาง
อืม
limit order
ค่ะ
แต่ถ้าเราอะไม่ได้มี happy เลยอะไม่มีความ happy เลยในการที่มาดูจอเฝ้าจอหมายความว่าเราอะ เป็นสาย chill ละ
อ่า
วาง pending ก็ต้องไปวาง pending order ก็ต้องมีกลยุทธ์หรือมีเทคนิคในการวางแผนแล้วก็ pending order แล้วก็ไปทำอย่างอื่นซะไม่ต้องไปนั่งดูมันเพราะบางคนเนี่ยวางออเดอร์ทิ้งไว้แล้วก็มานั่งดูมันมาคอยเฝ้าดูผลลัพธ์ไม่ปล่อยวางผลลัพธ์ก็จริตแตก
ใช่
คือเหมือนกับว่าอารมณ์ไม่รับ
เฮ้ยสับใหม่แล้วจริตแตก
จริตแตก จริตแตกก็คือมันไม่ตรงจริตอ่ะมันก็อึดอัด
ใช่
ใช่ไหมคะมันอึดอัดแล้วความอึดอัดมันส่งผลต่ออะไรส่งผลต่อ
อืม
vibration ที่ไม่ดีพอ vibration ไม่ดี มันก็ แน่นอนผลลัพธ์ตามมาก็รู้สึกยังไงก็รู้ผลลัพธ์แบบนั้น
โอเคเอาวันนี้ขอบคุณอาจารย์เต้ยมากแบบได้ทั้งความรู้เรื่องของเทคนิคแล้วก็ mindset ดีๆไม่พอนะคะแล้วก็เล่าที่มาที่ไปของการ
ค่ะ อืม
ค้นหาจริตและไลฟ์สไตล์ของตัวเองด้วยนะ